สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการต่อสายใช้งานเต้ารับกราวด์คู่ รุ่นที่มีสวิตช์ควบคุมให้กับเพื่อนๆครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยบล็อกไฟฟ้า 2x4 นิ้วครับเต้ารับกราวด์คู่รุ่นที่มีสวิตช์ควบคุม สกรูยึดหน้ากากเข้ากับบล็อกและสายไฟฟ้าครับ ที่ด้านหลังของเต้ารับนะครับก็จะมีขั้วสำหรับต่อสายลายซึ่งจะมีตัวอักษร L เขียนกำกับไว้ครับ และมีขั้วต่อสาย neutral นะครับซึ่งจะมีตัวอักษร N เขียนกำกับไว้ครับและมีขั้วต่อสาย ground นะครับซึ่งจะมีสัญลักษณ์การต่อลงดินแสดงกำกับไว้หรือบางแบรนด์นะครับก็อาจจะระบุตัวอักษร G เขียนกำกับไว้ครับ ที่บล็อกไฟนะครับเราก็จะเตรียมสายลายสาย neutral และสาย ground มายังตำแหน่งของบล็อกครับ การต่อสายเข้ากับเต้ารับนะครับเราจะต่อสายลายเข้าที่ขั้ว L ของเต้ารับและขันน็อตให้แน่นครับ ต่อไปเราก็จะต่อสาย neutral เข้าที่ขั้ว N ของเต้ารับนะครับและขันน็อตให้แน่นครับ และต่อสาย ground เข้าที่ขั้ว G ของเต้ารับนะครับและขันน็อตให้แน่นครับ หลังจากที่เราขันสกรูยึดเต้ารับเข้ากับบล็อกแล้วนะครับเราก็จะปิดฝาครอบและ on เบรกเกอร์ครับ การติดตั้งอุปกรณ์ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้งานเต้ารับกราวด์คู่โดยมีสวิตช์ควบคุมได้แล้วครับ